เกิดเป็นดราม่าหนักอีกครั้งสำหรับช่อง Cullen HateBerry ในตอนล่าสุดชื่อพาเที่ยวชุมพร EP 3 โดยใน EP นี้ทั้ง 3 หนุ่มเกาหลีขวัญใจคนไทย คัลแลน-พี่จองและน้องแดน ได้พาไปเที่ยวกันที่เกาะนางยวน แต่ก็ได้เกิดเป็นประเด็นดราม่า คือไกด์ผู้หญิงที่ทำหน้าที่ ซึ่งหลายคนรู้สึกว่าไม่เป็นมืออาชีพเอาเสียเลย ทั้งนี้สิ่งที่ทำให้ไกด์สาวโดนโจมตีอย่างหนัก ก็คงจะเป็นเรื่องที่เจ้าตัวนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมเกินกว่าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวที่ไม่เป็นทางการ หรือให้ลูกทัวร์จ่ายค่าเข้าชมเกาะให้ รวมถึงยังมีการไปขอนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คัลแลนอีกเป็นต้น ที่สำคัญก็คือเธอยังมีการไปร่วมทานอาหารกับทั้ง 3 หนุ่ม ทั้งที่เป็นนอกเวลางานแล้ว โดยสิ่งที่หลายคนรู้สึกก็คือ สิ่งที่หญิงสาวทำนั้นก็คือการพยายามที่จะสร้างความสนิทสนมกับทั้ง 3 หนุ่มจนมากเกินไป ขณะที่บางคนก็มองไปไกลกว่าเหตุ ที่ EP นี้ห่างจาก EP ที่ 2 นานถึง 8 วัน ก็อาจจะเป็นเพราะการตัดต่อที่อาจจะมาจากกรณีไกด์หญิงคนนี้ที่มีการพูดสอดแทรกอยู่ตลอดเวลานั่นเอง โดยงานนี้ก็มีบางส่วนนั้นตามไปดราม่าถึงเพจบริษัททัวร์ดังกล่าว และอยากรู้ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นไกด์จริงๆหรือไม่ ซึ่งผลสรุปก็คือเจ้าตัวนั้นไม่ใช่ไกด์ตัวจริง แต่เป็นเด็กเรือที่มาทำหน้าที่แทนไกด์ตัวจริงที่ไม่ว่างมานั่นเอง และเมื่อคืนวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ทางช่อง YouTube Cullen HateBerry ได้โพสต์ข้อความชี้แจงใต้คอมเมนต์ของคลิปล่าสุดถึงกรณีดังกล่าวแล้ว ด้านบริษัททัวร์ก็ได้ออกมาขอโทษสำหรับการทำงานของน้องที่อาจจะไม่ได้ตรงตามการทำงานของไกด์ แถมยังบอกอีกว่าน้องนั้นเป็นแฟนคลับของช่อง Cullen HateBerry มาเป็นเวลานาน ด้านเหล่าชาวเน็ตกลับมองว่าหากเด็กเรือคนนี้เป็น FC ของสองหนุ่มจริง น่าจะรู้จักการวางตัวให้เหมาะสม และให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้ ไม่ควรสร้างความอึดอัดในการทำงานให้คนที่ตนเองชื่นชอบน่าจะเหมาะสมกว่า ซึ่งล่าสุดนี้ทางไกด์สาวได้ออกมาขอโทษแล้ว หลังโดนชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นโซเชียลถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยเจ้าตัวยันไม่มีเจตนาแอบแฝง และขอนำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปปรับปรุงตัว และถือเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลย และดูเหมือนว่าดราม่าครั้งนี้จะจบลงด้วยดี เพราะเหล่าแฟนคลับใจฟูไม่อยากให้ทั้งคัลแลน-พี่จองและน้องแดน ต้องเจอดราม่ามากไปกว่านี้ พร้อมบอกว่าหากตัดเรื่องไกด์สาวออกไป EP นี้เป็นอีกตอนที่สนุกมากๆ ได้เห็นอีกหลายมุมของสามหนุ่ม และได้เห็นความสวยงามของเกาะนางยวนจังหวัดชุมพรด้วย ซึ่งเหล่าแฟนคลับขอส่งกำลังใจให้ทีมงานทุกคน ให้สร้างสรรค์ผลงานความสนุกใน EP ต่อไป ให้มาช่วยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้เหล่า FC ได้ใจฟูกันอีกครั้งนั่นเอง